มาอีกคู่หนึ่งครับ น้องโอ๋ ไก่ย่างห้าดาวครับเจอกับฉมวกทอง ส.ยุพินดาครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นการมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ดูสามไฟต์หลังของทั้งคู่ครับน้องโอ๋ครับมี ชนะคะแนนสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าครับแล้วก็มาแพ้คะแนนสิงห์ดำเกียรติหมู่ข้าหมู่เก้าครับ แล้วก็ล่าสุดก่อนไฟต์นี้ครับก็แพ้คะแนนฉมวกทอง ส.ยุพินดาคนนี้เนี่ยครับ แต่ไฟต์นั้นนี่เป็นการต่อน้ำหนักครับ ไฟต์ที่เจอกับฉมวกทองไฟต์ล่าสุดครับ ส่วนฉมวกทองครับสามไฟต์หลังมีแพ้คะแนนสิงห์ดำแล้วก็มาชนะคะแนนน้องโอ๋นี่นะครับ ล่าสุดก็ชนะคะแนนยอดขุนพลมรัตนบัณฑิตครับ ในไฟต์นี้มีการชิงแชมป์ ชิงแชมป์ว่างครับรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทด้วยครับ เป็นซูเปอร์ไลท์เวทของเวทีลุมพินีครับเจ้าของเข็มขัดเดิมก็คือ ทางด้านของ ดาเมียนควายทองยิมครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี่ ไฟต์นี้ตอนแรกมีมีโปรแกรมครับแต่ว่าไม่เดินทางมาทำการแข่งขันครับถอนออกไป แชมป์ก็เลยหลุดลอยครับ เปิดโอกาสให้สองคนนี้มาชิงครับน้องโอ๋กับฉมวกทองในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหก พรุ่งนี้ครับฉมวกทองจะเจอกับยอดวิชา เรามาดูฟอร์มกันก่อนเลยครับว่าไฟต์ล่าสุดเป็นอย่างไรครับ มาดูยกที่สามครับสองยกแรกครับ น้องโอ๋ยังขยับต่ออยู่ สามสอง ความเก๋านี่ไม่ต้องห่วงครับ ส่วนฉมวกทอง สดขึ้นมา สูงยาวแข็งแรงครับ ช่วงหลังๆก็มีแพ้สิงห์ดำคนเดียวครับ เดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับฉมวกทอง น้องโอ๋นี่ก็ฝีมือครับ ดูเหลี่ยมลูกนี้ครับ ล้มกันง่ายๆเลยครับ ต่อยหมัด ฉมวกทองก็แลกหมัดครับเดินมาแข้งก็แลกแข้ง จับในแล้วตีเข่า ตีเข่าน้องโอ๋นี่หลักเหลี่ยมดีครับ พลิกหลบมาได้ครับฉมวกทองเดินเข้าหาต่อยหมัดแล้วจับแทง ความยาวนี่ได้เปรียบครับ ไฟที่แล้วนี่ชนะด้วยการต่อน้ำหนักครับ คู่นี้ไฟนี้เลยในพิกัดเดียวกันซะเลยครับหนึ่งร้อยสามสิบหก น้องโอ๋ก็ปล่อยสบายๆครับ เดินมา จับได้แล้วครับฉมวกทองน้องโอ๋พยายามสะบัดมาไม่หลุดครับโดนแต่ว่าหักลูกนี้ครับยังได้เหลี่ยมครับสำหรับน้องโอ๋ ถีบนำ ต้องดูครับว่าฉมวกทองขึ้นชั้นมาเจอยอดวิชาในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรครับ ในการต่อน้ำหนักสามปอนด์ครับยอดวิชาต่อยหนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วนส่วนฉมวกทองต่อยหนึ่งร้อยสามสิบแปด จับได้ครับน้องโอ๋ เตรียมจะตัด วางแข้งแล้วมียักคิ้วทักทายครับ เดินไล่ครับฉมวกทอง จับนายตี อ่าวงในก็ต้องให้ฉมวกทองเลยครับแกจับแล้วตีอยู่เลยครับ เตะมาอีกทีนึงโอ้โหเสียงดังตับเลยครับสำหรับแข้งซ้ายของฉมวกทอง น้องโอ๋รอโต้ครับ พยายามจะตัดไม่หล่นครับจับวงใน วางแข้งซ้าย เตะ เต็มสีข้างครับน้องโอ๋เตะลูกนี้ อ่าหลบได้อีกครับ ใช้หลักเหลี่ยมฝีมือครับน้องโอ๋ แต่ฉมวกทองแกจับวงในแล้วแกตีเป็นชุด โอ้ยสับศอก โดนเหมือนกันครับ ตีเข่าแรกเลยครับ ฉมวกทองดันมาตีเข่าซ้ายเข้าไปเต็มสีข้าง หมดยก ที่สามครับ สถานการณ์ มาอยู่เสมอทางด้านของฉมวกทองครับ เห็นมวยมองนะครับว่าเดินลูกเดียวครับ มีลุ้นแน่นอนครับ คุณมิตรนครครับนี่ครับขึ้นมาติวเข้มเลยครับ ส่วนที่มุมแดงครับ ก็เป็นคุณโบ๊ทครับ เสี่ยโบ๊ทครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ มาดูยกที่สี่ครับ ฉมวกทองเดินไล่แล้วตี เสียบเข่าเข้ามา วางแข้งซ้าย เสียบเข่าไปอีก หักมายังไม่หล่นครับตีเข่าขวา ตี ฉมวกทองดันเลยครับ วัดพละกำลังกันสับศอกยังไม่โดนครับน้องโอ๋ เสียบมาฉมวกทอง เดิน น้องโอ๋นี่ ใช้ฝีมือครับโอ้ยแล้วแลกหมัดกันดอกนี้ฉมวกทองจับใน จังหวะจับในวงในนี่ฉมวกทองแกตีได้ต่อเนื่องครับน้องโอ๋ก็แลกเป็นพักๆครับ ต้องตอบโต้กันบ้างครับวงในฉมวกทองแกตีเป็นชุดครับ ดูครับจังหวะเด้งแล้วเสียบ ถือว่า รุนแรงครับ เดินเข้ามาน้องโอ๋ยังตั้งรับอยู่ แข้งขวามาแข้งซ้ายก็มาต่อเนื่องครับ แลกหมัดยังไม่โดน ฉมวกทองแยกเขี้ยวเดินเข้ามาเลยครับ กวักมือเรียกน้องโอ๋น้องโอ๋วางแข้งสวนไปเลย ไอ้หลบได้แล้วสวนแข้ง ฉมวกทองจับโดนโอ้ยดูหลักเหลี่ยมฉมวกทองแกยังเสียอยู่ครับเสียเหลี่ยมหลายครั้งครับ แต่จับวงในนี่แกทำได้ครับ น้องโอ๋มีแข้ง เตะซ้ายมาแลกกัน จับใน ไล่แขนกันอยู่ฉมวกทองตีก่อน น้องโอ๋ก็ตีคืน พลิกมายังไม่หลุดครับขวาติดเลยครับน้องโอ๋ก็สู้เลยครับตีในเหมือนกันฉมวกทองก็เสียบจิ้มเข้าไปเสียบ ถือว่า สูสีครับ น้องโอ๋ถอยแล้วครับสวน ตั้งรับแล้วสวนแข้งมาเตะสูงเตะแข้งซ้ายยังติดอยู่ ฉมวกทองพยายามคว้าครับ เตะขวามายังติดครับน้องโอ๋ วางซ้ายมา คว้าแล้วแทง ดีดมาไม่หลุดวางแข้งซ้ายสวนเข่าไป ตี ตีไปอีกน้องโอ๋โดนไปแล้วครับน้องทองแก ขี่เลยครับจังหวะแทงเข่า ไปตั้งรับครับน้องโอ๋รอสวน ฉมวกทองยังไงน้องโอ๋ยังไง พลิกมาอือหือ ต้องแลกต้องแยกก่อนครับติดเชือกแล้ว ฉมวกทองครับเดิน เสียบเข่าขวา เสียบเข่าซ้ายมา เสียบ น้องโอ๋พยายามค้ำไว้โดนเลยครับลัดมาอย่างนี้ตีตีโอ้โห
หมดยกที่สี่
ฉมวกทองครับ แกตีได้รัวกว่าครับ
End of round four.
มั่นใจครับ
เรียนแฟนมวยทุกท่านครับ ขอความอนุเคราะห์แฟนมวยทุกท่าน
หมดยกที่สี่ครับ
ช่วยเหลือ
สถานการณ์พลิกมาอยู่ฉมวกทองไปสิบช่วงตัวเลยครับ โอ้โหไปไกลครับ แต่มวยมองเลยครับว่า ลูก แทงวงในเดินนี่ฉมวกทองดีกว่าครับ แต่ว่าน้องโอ๋แกไม่ค่อยสู้ในเท่าไหร่ครับ สูสีครับ ในรุ่นนี้นี่ก็มีนักมวยอยู่ไม่กี่คนเลยครับที่ระดับ ต่อยในศึกนี้ครับก็น้องโอ๋ฉมวกทองแล้วก็ ยังมีสิงห์ดำเพชรบุญชูครับ ในพิกัดเดียวๆกันนี้ครับ ฉมวกทองนี่แกก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ต้องเจอกับยอดวิชาครับ ในพิกัดประมาณไลท์เวทนี่ครับ สี่ห้าคนนี้เลยครับวนๆกันครับ ปกรณ์อีกคนหนึ่งครับที่เพิ่งขึ้นมา ส่วนแสนชัยก็อยู่มานานเลยครับในพิกัด รุ่นนี้ครับประมาณร้อยสามสิบ ร้อยถึงร้อยสามสิบห้าเนี่ยครับ มายกสุดท้ายครับน้องโอต้องเดินครับ ถอยมาสี่ยกครับยกนี้ต้องเดินแล้วครับต่อยหมัด พยายามสับฉมวกทองแกรับเหนียวครับตีเข่าวงใน เสียงเชียร์เริ่มเงียบเลยครับ ขึ้นมายกสุดท้ายครับ น้องโอเดิน วางแข้งซ้ายดักไว้เลยครับฉมวกทองสองที น้องโอพยายามจับในแล้วฉมวกทองก็ตามไปแทงมีมีศอกครับน้องโอ ศอกมาครับตีเข่าบ้างแต่สู้วงในที่สู้ฉมวกทองยากครับตอนนี้ จะตีเป็นชุดครับ เดินมาใหม่ครับน้องโอ ต่อยหมัด ตีเข่าซ้ายมา พยายามจะตัดล่างตีเข่าฉมวกทองก็จับ ไปวงในครับโดนบวกหมัดเหมือนกัน จับวงในครับฉมวกทองไม่ให้อยู่ห่าง ตีแลกเข่ากันครับ แต่ว่าเสียงเชียร์สถานการณ์นี้ก็ไปไกลเลยครับ น้องโอก็เป็นรองเยอะครับ ถือว่าเป็น อีกคนหนึ่งที่น้องโอน่าจะแพ้ทางเลยครับ เพราะว่ารูปร่างด้วยครับความใหญ่นี่ผิดกันเลยครับ แต่สูงเหลือเกินครับฉมวกทอง ช่วงหลังนี้ก็เก็บเพชรบุญชูมาแล้วครับ แล้วก็มาชนะน้องโออีกไฟต์หนึ่ง จะแพ้ก็แพ้สิงห์ดำนะครับ แล้วก็เหลือเจอกับยอดวิชาครับ จะได้รู้ครับว่ายอดวิชาจะเก่งจริงหรือเปล่าครับ ในการต่อน้ำหนักเจอกับฉมวกทอง บวกหมัดครับน้องโอ ก็ไล่ไปแล้วครับแต่ว่าฉมวกทองก็ยังเหนียวครับแกไม่มีทีท่าว่าจะ ผ่อนเลยครับตั้งรับเหนียวแน่นครับมีโต้ตลอดแล้วก็ หมดยกสุดท้ายครับ รอการตัดสินจากกรรมการครับ ว่ามีการ มีการ รับเข็มขัดแชมป์ด้วยครับ สำหรับแชมป์ ในรุ่นของ ซูเปอร์ไลท์เวทครับ เวทีลุมพินี เจ้าของเข็มขัดเดิมก็คือดาเมียนควายทองยิมครับ ในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์แต่ว่าคู่นี้ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกครับแต่ว่าชิงเข็มขัดหนึ่งร้อยสี่สิบ รอการประกาศคะแนนครับ แต่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ถือว่าน้องโอนี่น่าจะเลยช่วงเวลาที่ดีที่สุดมาแล้วครับ อายุว่านามก็มากเลยครับ
รอดให้ไฟแดง สี่สิบเจ็ด น้ำเงิน สี่สิบเก้ากรรมการขวัญรัตนศรี
รอการประกาศคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านครับ
ให้ไฟแดงสี่สิบเจ็ดน้ำเงินสี่สิบเก้า ผลการตัดสินน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับ
สี่สิบเจ็ดสี่สิบเก้าทั้งสามเสียงเลยครับฉมวกทองสอยุพินดาก็เอาชนะคะแนนน้องโอ๋
และเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ชนะ ขอเรียนเชิญพันเอกวรชัยภวเวช
ไก่ย่างห้าดาวไปแบบขาดลอยครับ
รองในสนามมวยเวทีลุมพินีขึ้นคาดเข็มขัดให้กับผู้ชนะด้วยครับ
เป็นเจ้าของแชมป์ซุปเปอร์ไลท์เวทเวทีลุมพินีคนใหม่เลยครับ ช่วงนี้ก็ครบถ้วนครับสองคู่ครับ ช่วงหน้ายังมีอีกสองคู่มาให้ชมกันครับ
รองในสนามมวยเว